สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube ปอยรถดั้มซิ่งครับ คลิปนี้พามาชมรถตัวเองบ้างครับ ถ่ายแต่รถคนอื่นครับ ไม่มีเวลาถ่ายรถตัวเองเลยครับ นี่น้องเขียวของเรา ยังรอสายดินอยู่ครับตอนนี้ครับ เอาเดี๋ยวรถไปสายดินครับ น้องเขียวของเรา นี่จอรอสายดินอยู่ครับตอนนี้ครับ เดี๋ยวพาไปคู่กู้ท่านประธานแอบรอครับ จมอยู่ข้างห้องน้ำครับ เห็นว่า รื้อห้องน้ำคอหมดแล้วครับตอนนี้ครับ น่าจะพิงอยู่ข้างห้องน้ำครับ น้องเขียวของเราถึงยี่สิบเที่ยวไหมเนาะวันนี้ น่าจะถึงครับวันนี้ครับ รถสิบคันครับวันนี้ครับ พอได้งานอยู่ครับ รถแมคโครรับเละเลยครับวันนี้ครับรถสิบคัน ตักทั้งวันครับ นี่ แมคโครต้องยอมสวิงรอบทิศทางตัวเองครับตอนนี้ เพราะว่ารถดำไปไม่ได้แล้วครับตอนนี้ครับ ถ้าจะจอดเอาตรงนี้ก็จมนะครับ ทางนู้นก็จมครับ รถดำจอดเอาข้างๆไม่ได้ครับตอนนี้ครับ นี่ครับดินก็เหลือไม่เยอะครับตอนนี้ มุมเดียวครับตอนนี้ครับ ดินนี้ก็เหลือไว้ทำถนนครับ เหลือไม่เยอะครับดินน่าจะสู้ให้หมดครับ จมก็ต้องวิ่งครับตอนนี้ครับ มันมีที่ยืนอยู่ครับข้างนี้ น่าจะพอออกได้อยู่ พอหมดดินอยู่ครับ นี่น้องเขียวของเรา กันชนยกอัตโนมือครับ ยกมือครับใช้สปริงดึงครับอันนี้ครับ งบน้อยครับ ใช้งานได้เหมือนกันครับ เอาไปกันเลย เดี๋ยวพาไปกู้ท่านประธานแอบรอไม่รู้ขึ้นยังครับ แกว่าเมื่อกี้แกดีดแล้วครับไม่รู้ขึ้นหรือเปล่า น่าจะยังไม่ขึ้นหรือเปล่า ออกได้หรือเปล่า โอ้สบายสบายครับ นี่ทางวิ่งก็จะโยกเยกนะครับ นู่นพี่เลิฟก็จมอยู่นู่นนะพี่เลิฟ พี่เลิฟเกือบหลอ ทางตรงนั้นน่วมจัดครับ มันอยู่ข้างสาครับมันลื่นด้วยครับ โอ้คันเขียวกำลังไปดึงครับคันเขียวท่านประธานโอ้ คันเขียวรถบริษัทครับ กำลังไปดึงกู้รถพี่เลิฟ นี่ทางวิ่ง อ๋อสองคันนั้นจอดแล้วครับ ไม่ไปช่วยกันให้ดินหมดบ่ ดินจะหมดแล้ว เรือเขาหยุดขุดแล้วครับ โอ้ถอยดึงลายไหนหนู เคยจะดึงได้บ่ลูกพี่ถอยดึงลายนั้น โอ้ดูทางตรงนี้ครับเป็นบักเลยครับ โอ้พี่เลิฟจมอยู่นู่นครับพี่เลิฟครับ รถกำลังไปกู้ครับ เดี๋ยวเราไปกู้ท่านประธานในบลอครับ เสียยอดเสียยอดจอดแล้วครับนู่นครับ เสียยอดกับเสียแตงจอดแล้วครับ โอ้ทางโยกจัด แกน่าจะไม่วิ่งแล้วครับตอนนี้ครับ ท่านประธานแอบรอจมข้างห้องน้ำสองรอบแล้วครับ เมื่อตอนเที่ยงผมก็ไปดึงอยู่ตรงนั้นเลยครับ รอบแรกอันนี้จมรอบสองครับ โอ้ มันก็โยกโยกนะครับ ที่นาเขาไถกลบครับอู้ โอ้หักหมดหักหมด น้องเขียวของเรา นี่ครับพาดูเส้นทางเลี่ยงครับ นี่มันวิ่งได้ครับแต่มันอ้อมครับ ช่วงนี้ก็ต้องยอมอ้อมครับให้ดินหมดครับ โอ้ โยกจัด ทางก็เล็กๆขนาดนี้เลยครับ ภารกิจกู้ท่านประธานแอบรอ นายยังไม่ขึ้นครับตอนนี้เมื่อกี้เห็นแกบอกว่าถ้ายังไม่เห็นรถแกไป ให้ใส่ดินไปดึงเลยครับ ตอนนี้แกก็ยังไม่มาครับ นายยังอยู่ข้างห้องน้ำที่เดิมครับ จมข้างห้องน้ำสองรอบแล้วครับ มันเป็นที่ น้ำห้องน้ำมาขังครับ นี่ ย้อนแสงนะครับนิดหนึ่ง วิ่ง คูสะคูสะใหญ่ครับนี่สะใหญ่ บ้านปลาเค็ง นอรถแรมจอดตรงนี้ ไปได้ไหมนอนี่ โอ้ ยับ ยับยับยับกระจกน่าจะโดนไม้หรือเปล่า โอ้ ข้างซ้ายก็รถ ข้างขวาก็ขอบคอนกรีตครับ ขอบคอนกรีตกับต้นไม้ โอ้บางฝุ่นจะไปขูดรถเขาหรือเปล่า ผ่านได้แล้วครับ รอดตัว ว่าแต่จะไปไม่ได้ครับ เหลืออีกคนละสองสามเที่ยวก็ดินหมดแล้วครับตอนนี้ครับ ทีมงาน เจดาวดินด่วน มาทางนี้มันอ้อมครับแล้วก็โค้งหักศอกเยอะครับ นี่เส้นทางวิ่งในหมู่บ้านครับ นี่ คดเคี้ยวจัดทางนี้ ต้องเลี้ยวขวาอีก เดี๋ยวพาไปชมครับท่านประธานแอบรอจมอยู่ยังไงครับ ดึงสองรอบแล้วครับน่าจะเสียเบียร์สามขวดละมั้ง น่าจะพอได้เบียร์สามขวดแล้วครับดึงสองรอบแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวต้องทวงเอาแล้วครับตอนนี้ ต้องทวงเบียร์สามขวด จมข้างห้องน้ำสองรอบแล้วครับ โอ้ หมู่บ้านนี้ยอมรับนะครับถมดิน เยอะทุกปีครับหมู่บ้านนี้ รอรถแป๊บหนึ่ง นี่ เข้าแต่ละรอบก็ไม่ต่ำกว่าสองสามร้อยเที่ยวครับหมู่บ้านนี้ครับ ได้วิ่งทั้งปีครับหมู่บ้านนี้ ฤดูหน้าแล้ง อยู่เหมือนเจ้าถิ่นไปแล้วครับตอนนี้ครับ ทีมงานของเรา เอาแกจมอยู่ซอยนี้แหละครับ ขึ้นได้ยังเนาะ ขึ้นได้แล้วหรือเปล่า อ๋อน่าจะขึ้นได้แล้วครับตอนนี้ หรือเปล่า เห็นแต่รอยครับ น่าจะขึ้นได้แล้ว โอ้ขึ้นได้แล้วครับ นี่ ดูซอยมาเทครับนี่ครับ ซอยมันเทดินโอ้สุดจัดเลย แกมาจมอยู่ในนี้เลยครับแกขึ้นไปแล้วครับแกดีดขึ้นแล้วครับ ผู้สาวครับ <laughs> โอ้แกขึ้นไปก่อนแล้วว่าจะมาดึงแกสักหน่อยครับ ขึ้นไปแล้ว นี่อีกคันก็รอมาเทครับ น่าจะดึงพี่เลิฟขึ้นแล้วครับตอนนี้ครับ ว่าจะมากินสามขวดสักหน่อย ขึ้นไปก่อนแล้วครับ เสียดายเลย ว่าจะดึงกินสามขวดสักหน่อย อยู่บ่อก็จมครับอยู่ที่เทก็จมครับวันนี้ มันเป็นวันอะไรเนี่ย โอ้ น่าจะดึงไม่ขึ้นครับไมโครเดินมาดันออกแล้วครับพี่เลิฟ ตักดินอยู่นี่ไปเลยโน่ <laughs> ภารกิจกู้ท่านประธานไปหรอ <coughs> แอบท่านประธานขึ้นไปก่อนแล้วครับยังไม่ได้ดึงเลยแกน่าจะดีดขึ้นครับ ว่าจะกินสามขวดสักหน่อย ไม่ทันเลย โอ้ นี่เส้นทางหลบรถมา เขตนี้วิ่งยากครับ หน้าเขาไม่ได้ปั่นครับหน้าเขาไถกลบมาเลยครับ เขตนี้ โอ้แทบหักครับ หนูพี่เลิฟขึ้นแล้วครับพี่เลิฟ พี่เลิฟเกือบหล่อ นี่ขึ้นแล้วตาม่วงครับตาม่วง รถหล่อมาแวะครับ นี่ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ